เงินเป็นตัวกระตุ้นพื้นฐาน แต่คนที่จะสร้างความสำเร็จ ให้ได้เงินนั้นมา บริษัทหรือองค์กรผู้บริหารจะต้องเติม ในส่วนที่เขาขาดหายไป เนี่ย มันต้องมียุทธวิธีที่มากกว่าไปกระตุ้นโอ้ปลุกพลังเอาเงินเอารางวัลไปล่อ ออกไป3 วัน 7 วันไม่เป็นไปตามคิดไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ใจก็ห่อเหี่ยวแล้ว ถอดใจแล้ว แต่ถ้าเกิดมีกองกำลังรบช่วยหนุนหน่อย นักรบออกไปเขาเรียกว่าแถวหน้า เสบียงพร้อม option เติมเต็มอัดฉีดซ้ายขวา ทางตรงทางอ้อมออกไปโห มันดูรู้สึกว่ามันแน่นน่ะ ไอ้แบบนี้มีโอกาส ฉะนั้นเวลาอัดฉีดทีมงานนะทีมงานขายเนี่ยนะอย่าอัดฉีดเฉพาะเงินรางวัลอย่างเดียว บางครั้งไม่สามารถกระตุ้นยอดขายที่ดีได้เพราะว่านักรบไม่มีอาวุธดีพอที่จะไปสู้และแข่งขันกับบริษัทคู่แข่ง เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างฉะนั้นคนที่ทำงานเนี่ยนะ ทำงานโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย ทำไมบางคนมีความสามารถมากเลย เวลาคุยพูดคุยมีหลักการ แต่ออกไปปฏิบัติงานทำไมไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่าองค์ประกอบของบริษัทมันไม่เพียงพอ มีแต่พูดเองเออเองเวลา motivate ทีนะเจ้าของบริษัท motivate ทีโอ้พูดมันง่ายเหลือเกินพูดถึงนะ แม่ทีมเวลาฝึกอบรมทีฟังดูง่ายมากเลยนะ แต่องค์ประกอบเครื่องมือคุณเสริมเขามีเปล่าไม่มีแป๊กอย่างนั้นน่ะ จำไว้เลย บริษัทเครือข่ายขายตรงไหนก็ตามโหปลุกพลังโหสุดยอด แต่ไม่มี option เติมเต็มผลักดันอาวุธให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ แบบง่ายกว่าที่เราออกไปลุยอย่างเดียว ไม่มีเลยอย่างนี้ เชื่อไหม คุณไม่สำเร็จ นี่คือสาเหตุหลักๆนะที่ สมาชิกจำนวนไม่น้อย ต้องย้ายค่ายเปลี่ยนขั้วย้ายค่าย ด่ากันไปด่ากันมาโจมตีไปโจมตีมา สรุปเลยไม่มีใครดีตัวเองดีคนเดียว ไม่มีใครเลวไม่มีใครดีหรอก เพราะว่าองค์ประกอบมันเนี่ยนะความสำเร็จขององค์ประกอบมันมีหลากหลาย ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราพร้อม รอบด้าน แต่ไม่สำเร็จเพราะว่ามีองค์ประกอบคนรอบข้างอีก ผู้บริหารกลยุทธ์ของบริษัท บริษัทได้วางยุทธศาสตร์เสริมอะไรบ้างไหม หรือมีแต่พูด หลายๆบริษัทนะชอบคุยนะผมเห็นแล้วจะอ้วก โอ้บริษัทของเราทุนหนามาจากต่างประเทศ ส่งเสริมการตลาด option เต็มที่ Option ไงแล้วแต่ผมถามคุณคำเดียวเนี่ย ผมไม่เห็นบริษัทคุณมีงบโฆษณาประชาสัมพันธ์เลย คุณจะไปเสริมให้สมาชิกทำงานง่ายได้ไงอ่ะถ้ารวยจริงนะ คุณกล้าควักเงิน50 ล้านไหม เปิดบริษัทใหม่ปุ๊บเอาปีนี้จัดงบส่งเสริมการขาย50 ล้านบาทสร้างกระแสสร้าง เรตติ้งคุณมีไหม คุณก็ไม่มีแล้วบอกว่ารวยได้ไงอ่ะ ขำกลิ้งพูดถึงนะไอเราสมาชิกเครือข่ายขายตรงเนี่ยก็เคิมตามเขา เนี่ยเป็นซะแบบนี้แหละ เคิมตามแม่ทีมที่โอ้ไปอยู่หัวที่ไหนได้บริษัทไม่มี option เลย ไม่มีอาวุธเสริมเราเลยเนี่ยมันก็ตายหลอกเราไปตายพูดง่ายๆนะเหมือนที่บอกว่ามหาจำลองเมื่อก่อนนะพาม็อบไปตายเนี่ย ที่เขาโจมตีสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวช่วงหน้ามาเขาเรียกมาปลดล็อก ปลดพันธนาการชีวิตเลยดีกว่า ว่าเราจะขับเคลื่อนวางยุทธศาสตร์อย่างไรโดยเฉพาะคนทำเครือข่ายขายตรงเดี๋ยว พักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการ รวย 24 ชั่วโมงกับผมกายวลินอีกครั้งครับ มาดูคนที่เป็นผู้นำนะหรือสมาชิกในระบบเครือข่ายขายตรง จำนวนไม่น้อยเลยเป็นเหยื่อ เลยนะ เพราะว่าถูกหลอก ไปลงรหัสพอลงรหัสเสร็จก็ชวนคนนู้นคนนี้เข้าไป ทั้งนี้บริษัทนั้นไม่มีความพร้อมเลยมีแต่แผนพร้อมอย่างเดียวปั่นเงิน ก็ยังหลงเข้าไปอีก เนี่ยเคยชินกับการถูกหลอก ถูกหลอกจนเคยตัว คือเกิดมาเพื่อให้เขาหลอกอะพูดง่ายๆนะมันมีความสุขไม่ได้ไปหลอกเขานะ เกิดมาให้คนอื่นหลอก ขำกิ้งไหมงี้ อายเลยนะพูดถึงนะโอ้โหเราเกิดมาเป็นคนทั้งทีนะ บางทีรู้ว่าเขาหลอกยังเต็มใจเขาหลอกอีกเนี่ยอ่ะ เนี่ยเป็นซะแบบนี้ไงแล้วมันจะรวยได้ไงอ่ะ แค่คิดแค่ไปแค่เดินตามในสิ่งที่มันผิด แต่คุณถามคนเดียวคุณจะรวยได้ไง คุณไปหลอกตัวเองแต่เริ่มต้นละ ไอ้ทำเครือข่ายขายตรงไงนะผู้นำจำนวนไม่น้อยนะ หลอกตัวเองแต่เขาสำเร็จนะคำว่าผู้นำเข้าใจไหม คำว่าผู้นำเนี่ยคือติดระดับหัวแถวเลย เขารู้ว่าหลอกอยู่แล้ว แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องได้เงินแน่นอนภายใน3 เดือน5 เดือน เต็มที่ไม่เกิน6 เดือนก็แป๊ก ไอ้ชาวบ้านอย่างเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเขาบอกว่าไปลงเงินที่นี่บริษัทนี้ 50,000 70,000 30,000 ไม่ต้องไปทำอะไรมากเดี๋ยวแม่ทีม วางแผนให้ เดี๋ยวมีเงินโอนเข้าไป7 วัน 15 วันหรือเดือนหนึ่ง แรกๆมันก็มี อ่อยเหยื่อให้เราไงโอ้โหอันนี้ทำงานง่ายเว้ยลง 30,000 โอนมา 15,000 แล้ว แค่เดือนกว่าเองยิ้มสิทุนยังอยู่ อ้าวแม่ทีมบอกอยากได้เยอะคุณต้องไปหาเงินมาลงทุนเยอะๆหรือไปชวนคนมาลงก็ได้เยอะๆแล้วคุณก็จะได้เพิ่ม อ้าวครั้งแรกเคยได้นี่ มั่นใจ เอาแล้วคราวนี้เอาจริงเว้ย เพิ่มงบหน่อยเขาเรียกติดปลายนวมเยอะหน่อย จาก 30,000 บาทเพิ่มอีก 150,000เอาเมียไปจำ เอาที่นามั่งเอาบ้านนั่งไปจำนองจำนำ เพื่อมาลงเพราะเคยได้เนี่ยโอ้โอนมาให้2 เดือนแล้ว ลงไป 30,000ได้มา15,000เข้าไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมดอกเห็นเลยไปคุย3 บ้าน8 บ้าน แล้วตัวเองก็มาลงอีกแล้วก็ไปชวนคนอื่นมาอื่นมาลงอีกในที่สุดนะพอเดือนที่4ที่5ที่6เป็นไงตอนนี้ <laughs> หน้าเหี่ยว เพราะมันไม่ได้เหมือนเดิมไง บริษัทก็อ้างนู่นอ้างนี่ ข้อแม้เยอะเหลือเกิน ตอนแรกหัวลื่นไหลทุกอย่างเลยเพราะมันถูกจัดฉากกับพูดง่ายๆนะ ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยถูกจัดจากถูกหลอก ก็อยากรวยนั่นนี่ช่วยไม่ได้ไง ก็คือความโลภนั่นเอง ที่จะไปโทษใครอ่ะ โทษผมดีกว่ามั้ง ใช่ไหม ใครก็ตามที่ถูกหลอกก็โทษผมดีกว่าเดี๋ยวไปโทษคนอื่นเลย โทษตัวเองก็ไม่มีใครกล้าโทษตัวเองหรอก นี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละ วิถีชีวิตในระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันมีปัญหาซ้ำซ้อน มีปัญหาต่อเนื่อง ยากที่จะ เขาเรียกว่ายากเหลือเกินที่เราจะเปลี่ยนแปลง วิธีการและการกระทำให้มันเป็นเอกเทศเอกลักษณ์หรือมียุทธวิธีที่เป็นของตัวเอง ทำไมเราเกิดมาหรือเข้ามาสู่ระบบเครือข่าย ทำไมถึงให้เขาหลอกได้อะ เพราะความโลภตัวเดียวจริงๆอยากรวยทางลัด ถ้ารวยทางลัดได้นะ ผมคนแรกฮะ เข้าแถวเลยปุ๊บรู้ว่าทำเครือข่ายใครต้องรวยทางลัดได้ ผมคนแรกไม่ต้องรอให้แม่ทีมหรอก แม่ทีมสู้ผมไม่ได้หรอกหมายถึงความไวนะความพร้อมสู้ผมไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงที่โอ้โหเดินเข้าไปปุ๊บจะรวยเลยอย่างงี้ มันเป็นไปไม่ได้แค่นั้นเราอย่าไปเคิมตามในสิ่งที่มันง่ายๆ เพราะโลกนี้การที่จะสร้างความสำเร็จ มันต้องมียุทธศาสตร์อย่างที่ผมว่าไงมันต้องมีกลยุทธ์มีการวางแผน ให้ทีมงานเราอย่างเป็นระบบด้วยนะ ทีมงานก็คือสายงานของเราเนี่ย ฝึกอบรมเสร็จแล้วติดตามผลงานอย่างใกล้ชิด คอยให้กำลังใจ หลายคนนะ ติดต่อทาง Facebook ก็มีโทรศัพท์มาคุยก็มีเจอหน้าในงานก็มาทักทายคุย3 นาที 5 นาที สารภาพ เหมือนสารภาพบาปอ่ะผมไม่ใช่หลวงพ่อนะ ไม่ต้องมาสารภาพบาป คือมาพูดเขาไม่กล้าคุยกับคนอื่นแต่กับผมกลับกล้าป่ะแปลกนะคุณกายโอ้ผมไม่กล้าที่จะไปนำเสนอไม่กล้าที่จะไปชวนคน อย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ย จะทำยังไงอ่ะบางคนโอ้โหแต่งตัวดูดีมากเลยแต่บอกไม่กล้า ขนาดบริษัทที่มีความพร้อม รอบด้านคุณยังไม่กล้าไปพูดหรือไม่กล้านำเสนอเลย แล้วคุณจะไปอยู่บริษัทไหนได้อ่ะ บริษัทเล็กๆกันเหรอต้นทุนทางสังคมชื่อเสียงยังไม่มีเลย ยิ่งน่าอายใหญ่เลยนะ สื่อก็ยังไม่เคยลงข่าวเลยหนังสือพิมพ์ก็ไม่เคยมีเลยโฆษณาก็ไม่มี คุณยิ่งเสร็จเขาเรียกว่าจบเลย เพราะบางบริษัทโอ้โฆษณาเต็มที่เลยคนรู้จักพูดมาคนรู้จักแล้วคุณจะไปอายทำไมอ่ะ แหมทำเป็น กกอีหนูไปได้เป็นหลบๆซ่อนๆไปอายไม่ต้องไปอายอยากรวยต้องเดินเข้าไปหาเลย กล้าเข้าไปพูด ต้องกล้าล้มเหลวอย่างที่ผมบอกไงถ้าไม่กล้าล้มเหลวจะกล้ารวยได้อย่างไร นี่นะครับรายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ